คุณเชื่อใจผมหรือเปล่า งั้นสัญญากับผมว่าจากนี้ไป คุณจะไม่มีเรื่องปิดบังผม ผมไม่ต้องการ ให้ความสัมพันธ์ของเราขึ้นอยู่กับคำโกหก
ถ้าเป็นแบบนั้น ในตอนนี้ฉันจะขอของขวัญคืนได้ไหม
ได้สิ ของขวัญนนี้ คุณเป็นคนเดียวที่คู่ควร และผมเป็นของคุณ สามีที่ร้าย จันทร์ถึงพฤหัส เวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบนาที